วันนี้จะพาไปเที่ยวแขวงสาละวันของลาวกันค่ะ โดยเราเริ่มเดินทางจากขอนแก่นค่ะ จึงขอแวะรองท้องกันที่ขนมจีนกู่ทองและต่อกันที่ปงลางคาเฟ่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เมื่อพวกเรามาถึงอุบลแล้ว ก็แวะไหว้พระกันที่วัดภูพร้าวค่ะ แล้วก็เข้ามาเช็คอินที่ UR Camping สิรินธรนะคะ โดยคืนนี้เราจะพักกันที่นี่1คืนก่อนที่จะเดินทางต่อนะคะ โดยที่พักที่เราจองนะคะในราคา 1,500 บาท พักได้ 4 คน มีอาหารเช้าให้ พร้อมกับแถมหมูกระทะให้หลังละ 1 ชุดนะคะ ซึ่งเรานอนด้วยกันนะคะเป็น 1 หลัง โดยที่พักของเราจะเป็นแบบ 2 ชั้นค่ะ ข้างล่างนอนได้ 2 คน ข้างบนนอนได้ 2 คน ต้องไต่บันไดลิงขึ้นมานะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตรงที่นอนข้างบนคือมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวค่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ แล้วก็ตื่นมากินอาหารเช้าบุฟเฟ่ของ UR Camping สิรินธรนะคะ ซึ่งตอนเช้าบรรยากาศดีมาก และเราก็มุ่งหน้ากันต่อนะคะ มุ่งหน้ากันไปต่อที่ด่านศุลกากรช่องเม็กนะคะ โดยค่าเข้าผ่านด่าน 20 บาทค่ะต่อคน โดยตอนที่เราเข้ามานี่เราก็เจอคนไม่ค่อยเยอะมากนะคะยังถือว่าคนน้อยค่ะ และเราก็เข้ามาถึง ประเทศลาวกันนะคะ โดยเราจะมุ่งหน้าไปที่เมืองปากเซแขวงจำปาสักกันค่ะตอนนี้ และตอนนี้ก็คือเรากำลังข้ามแม่น้ำโขงกันนะคะ ซึ่งใหญ่มากกว้างมาก แต่ที่เห็นนี่คือไม่ใช่หมอกนะคะ เป็นฝุ่นค่ะ ตอนช่วงที่ไป เมืองปากเซเขาเจริญมากเลยค่ะ และเราก็มุ่งหน้ากันไปต่อที่เมืองสาละวันแขวงสาละวันกันนะคะ ระหว่างทางก็จะเป็น ถนน2เลนค่ะ แล้วก็จะมีการข้ามห้วยแบบนี้นะคะ โดยมีสะพานเหล็กเป็นตัวเชื่อม ก็จะมีบ้านคนค่ะ อยู่2ฝั่งของถนน ก็จะมีต้นไม้บ้าง และเราก็จะมีการแวะเข้าห้องน้ำกันนะคะ นี่คือบรรยากาศหน้าห้องน้ำค่ะ เมื่อเรามาถึงเมืองสาละวันนะคะ เราก็แวะกินข้าวกันค่ะ เป็นเมนูปลาทั้งโต๊ะเลยค่ะ และเราก็มาเช็คอินกันที่บิ๊กโตล่านะคะ ที่พักห้องละ 300 บาท เป็นเตียง 3.5 ฟุต 2 เตียงค่ะ คุ้มค่ามาก สวยมาก แล้วก็มาฝากท้องกันที่ร้านภูเบียร์นะคะ ซึ่งร้านนี้ก็จะเงียบหน่อยๆค่ะ ก็จะไม่ค่อยมีคนเยอะมาก เราก็เลยอยากลองเมนูที่เราไม่เคยได้กินกันก็คือ ซินแบ้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อแพะ ที่เขาเอาไปย่างค่ะ แล้วก็มีหมูกระทะด้วย หมูกระทะที่นี่อร่อยมากค่ะ น้ำจิ้มจะเป็นหวานๆหน่อยแบบ คล้ายๆกับผสมถั่ว อร่อยกันหลายอย่างค่ะ ค่าเบียร์และเบียร์ก็ถูกมากด้วย นี่ค่ะบรรยากาศหน้าร้าน ถ้าเกิดได้มาผ่านทางนี้แนะนำร้านนี้เลยค่ะ มาลองดูนะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ แล้วเราก็มาต่อกันที่อาหารเช้าค่ะ ซึ่งเราออกมากินข้างนอกกัน นี่คือเฝอถ้วยยักษ์ค่ะ โห หอมมาก ร้านนี้ก็คือคนเยอะแต่เช้าเลยค่ะ เราก็เลยมาลองชิมกันว่าอร่อยไหม อร่อยจริงๆค่ะ ลองมานะ และเราก็ถามคนที่นั่นว่าแถวนี้มีอะไรเที่ยวบ้างเขาก็เลยแนะนำสวนแคนมาค่ะ ก็จะมีแคนนะคะ ให้เรามาถ่ายรูปนี่ค่ะ คนที่นี่เขาก็มาถ่ายรูปมาเล่นที่นี่กันนี่ค่ะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะกลับไทยกันนะคะ แล้วเราก็มุ่งหน้าสู่ไทยกันค่ะ นี่ค่ะเส้นทางกลับ เราก็จะเป็นบรรยากาศสองข้างทางที่เป็นบ้านคนที่นั่นนะคะ นี่คือทางกลับทางข้ามแม่น้ำโขงที่ทางเดียวกับที่เราขามาที่เรามาเลยค่ะ และเราก็แวะกันที่เลไลคาเฟ่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ที่ไทยแล้วค่ะ เราก็ขอแวะเติมคาเฟอีนให้ร่างกายกันหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องมุ่งหน้ากันกลับถึงขอนแก่นเลยวันนี้ บรรยากาศที่นี่ก็ดีมากเลยค่ะ สงบ สดชื่นอากาศดี ขนมก็อร่อยน้ำก็อร่อยค่ะ แล้วก็ยังมีของให้เล่นกันอีกนะคะ บรรยากาศดีขนาดนี้ใครผ่านมาทางนี้แวะมาได้นะคะที่เลไลคาเฟ่ค่ะ ทริปหน้าจะพาไปไหนอย่าลืมติดตามกันนะทุกคน ขอบคุณค่ะ